สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมที่
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ท่านผู้ชมท่านใด
ท่านผู้ชมท่านใดที่
ยังไม่ได้ลง
ยังไม่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส
เฟส
3
15 มิถุนายน
15 มิถุนายน
เริ่ม6 โมง
2564 เริ่ม 6 โมงเช้า
ไปจนถึง
ไปจนถึง 4 ทุ่มนะครับ
ก็
ก็
ลงทะเบียนคนละ
ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 ได้นะครับตอนนี้ยังเหลือสิทธิ์
ได้ครับ เหลือสิทธิ์ ให้ท่านได้ลงทะเบียน
ให้ท่านได้ลงทะเบียน
7,308,700
7,300,823 สิทธิ์นะครับ
สำหรับท่านท่านใด
สำหรับท่านผู้ชมท่านใด
ที่ยังไม่ลงทะเบียนก็
ที่ยังไม่ลงทะเบียนก็สามารถลงได้ทาง
ได้ เว็บไซต์เบอร์
เว็บไซต์ www
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง .com นะครับ
ส่วนคนที่มีเป๋าตังอยู่แล้ว
ส่วนคนที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วและเคยรับสิทธิ์
เฟส 1เฟส 2 มาก่อน
เฟส 1เฟส 2 มาก่อนหรือเป็นผู้เคยรับสิทธิ์
หรือ ผู้เคยรับสิทธิ์ ทางแอปเป๋าตัง
ทางแอปเป๋าตังผ่านโครงการต่างๆของภาครัฐมาก่อน
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น
ชิมช็อปใช้เราเที่ยว
ชิมช็อปใช้เราเที่ยวด้วยกันเราชนะม.33 เราละกัน
เคยได้รับสิทธิ์
ใครเคยได้รับสิทธิ์
ผ่านแอปเป๋าตัง
ผ่านแอปเป๋าตัง
สามารถลงทางแอป
สามารถลงทางแอปเป๋าตังนะครับ
หรือจะลงทางเว็บไซต์ก็ได้
หรือจะลงทางเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันนะครับ
เหลืออีก
ยังเหลืออีก
7,300,000
7,300,000 สิทธิ์เศษๆนะครับ
นะครับ
ในขณะที่ แวดวง สังคม ออนไลน์ หรือว่าโซเชียล โพสต์แชร์ข่าวกันสนั่นไปเลยครับว่าเยียวยารอบ4รัฐบาลจะจ่าย 5,000 เป็นเงินสด อย่างนั้นอย่างนี้จะเคาะวันจ่ายจะได้แล้วอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่ง ไม่มีมูลความจริงนะครับตามที่สื่อ โซเชียลต่างๆโพสต์แชร์ยังไม่มีมูลความจริง นะครับเราแจ้งให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบและได้ตั้งสติว่า ยังไม่มีรัฐบาลยังไม่มี มาตรการหรือยังไม่มีโครงการที่จะเยียวยา 5,000 เป็นเงินสดนะครับ เป็นเพียงข่าวปลอมก็ได้นะครับ ฟังหลักการครับก่อนที่รัฐบาลจะเยียวยานั้น เขาทำกันแบบนี้นะครับ เขาจะต้องมีการประชุม คณะกรรมการบริหารศูนย์การประชุมศูนย์บริหารเศรษฐกิจในช่วงที่มีโควิด -19 ระบาด มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ร่วมกับกระทรวงการคลังและหน่วยงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ถ้าจะมีการเยียวยาเขาก็มอบเรื่องให้หน่วยงานที่จะทำเรื่องเยียวยาไปทำรายละเอียดมา พอไปทำรายละเอียดมาก็มาประชุมกันและเห็นชอบพอเห็นชอบแล้วหน่วยงานที่จะทำเรื่อง เยียวยานั้นก็จะจัดทำรายละเอียดทั้งหมดมาแล้ว ก็ต้องเสนอเข้าคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้ก่อน เมื่อคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้เห็นชอบ ขั้นตอนต่อไปก็จึงเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติก็แถลงข่าวและกำหนดวิธีการเยียวยากำหนดวันเยียวยาต่อไป ซึ่งวิธีการเยียวยาก็ทำแบบที่เราพูดมานี้นะครับ แต่ตอนนี้มีแต่ข่าวสังคมโซเชียลออนไลน์พูด ในขณะที่รัฐบาลยังไม่ได้ทำ แล้วก็การประชุมตามขั้นตามตอนแบบที่เรากล่าวมาเมื่อกี้นี้ก็ยังไม่มียังเงียบกริบอยู่นะครับ เมื่อยังเงียบกริบ เพราะฉะนั้นในแวดวงสื่อโซเชียลออนไลน์จึงเป็นข่าวปลอมทั้งนั้นนะครับไม่มีนะครับ วันนี้ 15 มิถุนายน 2514 เวลา 9 นาฬิกาก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งข่าวก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ไม่มีวี่แวว การเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในการเยียวยา 5,000 เป็นเงินสดแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ ดูข่าว หรือว่าเสพข่าวอย่างมีสติรอบด้านและก็มีเหตุมีผลในการดูข่าวและก็ติดตามข้อมูลภาครัฐจากเพจ สถานีข่าวกระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังนะครับ2เพจแล้วนะครับแล้วก็เพจไทยคู่ฟ้า3เพจนี้เป็นเพจของรัฐบาลครับถ้าจะมีการเยียวยา3เพจนี้จะต้องมีความเคลื่อนไหวเรื่องข่าวก่อน ใครครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ทราบไปเพียงเท่านี้นะครับว่ายังไม่มีนะครับเยียวยา 5,000 เงินสด ถ้าช่องของเราเอามาเสนอเมื่อไหร่ นั่นแหละครับจึงจะมีเพราะว่าเราเสนอเรื่องจริงครับถ้ารัฐบาลบอกว่าจะเยียวยา จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.เราจะนำมาแจ้งทันทีครับแต่ตอนนี้เราแจ้งท่านผู้ชมแล้วนะครับว่า ยังไม่มีนะครับ รอต่อไปในอนาคตอาจจะมีแต่ณช่วงนี้ยังไม่มีนะครับ สวัสดีครับ